ตอนนี้เราก็มีคนไปร่วมค่ายกันเกือบเกินหกสิบคนแล้วนะครับหกสิบสี่ หกสิบสี่คนที่จะไปด้วยกับเรา เอเมนเราจะมีการฟังพระวจนะพระเจ้ายากอบบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงสิบสองยากอบหนึ่ง เก้าถึงสิบสองเป็นตอนสุดท้ายด้วยกันผมอ่านให้ฟังนะครับ ให้พี่น้องที่ต่ำต้อยโอ้อวดการที่พระเจ้าทรงเชิดชูเขาและคนมั่งมีจงโอ้อวดเมื่อเขาตกต่ำลงเพราะว่าเขาจะเป็นเพราะว่าเขาจะต้องล่วงหลับไป ล่วงลับไปดุจดอกหญ้า เพราะเมื่อตะวันขึ้นความร้อนอันแรงกล้าก็กระทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งไปและดอกหญ้าก็ร่วงหล่น และความงามของมันก็สูญสิ้นไป คนมั่งมีจะเสื่อมสูญไปกลางคันเช่นกัน คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะว่าเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ขอพระเจ้าพูดกับเราในเช้านี้ให้เรารู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านพระคำของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เวลาคนอื่นใช้เวลานานในการทำงานเราก็จะบอกว่าเขาทำงานช้า แต่ถ้าเราใช้เวลานานในการทำงาน เราจะบอกว่าเราต้องการให้งานออกมาดีที่สุด เวลาคนอื่นเขาไม่ยอมทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาควรจะทำ เราจะบอกว่าเขาขี้เกียจและก็เกี่ยงงาน แต่เวลาเราไม่ทำบางอย่างที่เราควรทำเราบอกว่าเราค่อนข้างยุ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา เวลาคนอื่นไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเราเราจะบอกว่าคนนั้นมีอคติ คนนั้นต้องการเอาชนะ แต่เวลาเราไม่เห็นด้วยกับคนอื่นเราบอกว่าเรามีจุดยืน เวลาคนอื่นประสบความสำเร็จเราจะบอกว่าโชคช่วย แต่เวลาตัวเองประสบความสำเร็จเราบอกว่าความสามารถล้วนๆมันมาจากความฉลาดและมาจากการทำงานหนัก โดยปกติแล้วเราจะมีมุมมองที่เข้าข้างตัวเองเสมอเห็นด้วยไหมครับ แล้วเราก็มักจะมีมุมมองที่เหยียดคนอื่นหรือกดคนอื่นลงเสมอเพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าคนอื่นสูงกว่าเราเราก็จะรู้สึกด้อยค่าไปโดยปริยายเนื่องจากเรามีธรรมชาติของความบาปหลายครั้งเราจึงมีแนวโน้มที่จะลดคุณค่าของคนอื่นและก็เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง พระธรรมยากอบที่เราได้อ่านไปเองได้พูดถึงยากอบที่เป็นน้องชายของพระเยซูเขียนหนุนใจคนยิวที่เป็น christian แล้ว ที่ถูกความยากลำบากเกิดขึ้นถูกการข่มเหงในช่วงเวลานั้น ในเวลานั้นเนี่ยมีมีหลายกลุ่มคนในคริสตจักรในสมัยยากอบ มีทั้งคนจน แล้วก็มีทั้งคนที่จนแบบจนขนาดสุดๆแบบเสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนอาจจะมีเสื้อผ้าชุดเดียวแล้วก็มีความไม่ไม่มีอาหารรับประทานในแต่ละวัน และในโบสถ์จะมีคนรวย แล้วก็มีคนรวยสุดๆก็คือคือตั้งแต่จนแบบไม่มีอะไรจนแบบรวยสุดๆเป็น landlord เป็นเจ้าของที่ดิน มาโบสถ์เดียวกัน ความยากลำบาก ที่ผู้เชื่อหลายคนได้รับในเวลานั้น ไม่ได้เป็นแค่ถูกข่มเหงเจอความทุกข์ยากจากภายนอกคริสตจักรแต่มีความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นจากจากภายในโบสถ์ด้วยเช่นเดียวกัน คือผู้เชื่อที่ที่มีความมีที่ที่เป็นคนจน ถูกผู้เชื่อที่เป็นคนร่ำรวยเอาเปรียบ ถ้าเป็นเป็นยุคเราก็คือรวยมากๆ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเป็น landlord มีบ้านหลายหลังให้เช่า คนที่เชื่อจนมากๆผู้เชื่อก็คงเป็นเหมือนพวกพวก homeless ที่ไม่มีบ้านในเวลานั้นเชื่อพระเจ้าองค์เดียวกันมาโบสถ์เดียวกันแต่ในโบสถ์เองมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ผ่านด้านสถานภาพทางการเงินและสังคม ผมอ่านให้ฟังยากอบบทที่สองข้อห้าถึงเจ็ดเพื่อพี่น้องจะเข้าใจว่า christian ในสมัยยากอบเขาเจออะไร พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงฟังเถิดพระเจ้าได้ทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อ และให้เป็นผู้รับมรดกแผ่นดิน ซึ่งพระองค์สัญญาไว้ แก่ผู้ที่รักพระองค์ไม่ใช่หรือแต่ท่านทั้งหลายได้ดูถูกคนจนคือท่านทั้งหลายคือคนรวยในโบสถ์เนี่ยดูถูกคนจน ไม่ใช่คนมั่งมีหรือที่กดขี่ข่มเหงท่าน เป็นไปได้ว่าคนที่อาจจะมีคนคนนี้รวยแต่มีคนที่รวยกว่าอยู่นอกโบสถ์ที่เคยกดขี่ข่มเหงคนรวย และคนที่รวยกว่าก็ไปกดขี่ข่มเหงคนจนที่เป็นพี่น้องในพระกายด้วย ไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่ลากตัวท่านไปขึ้นศาลไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่สบประมาทพระนามอันประเสริฐซึ่ง ให้ซึ่งซึ่งใช้เรียกท่าน พูดง่ายๆยากอบก็บอกว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าเป็นคนรวยข้างนอกเนี่ยหลายครั้งเอาเอา christian ไปขึ้นศาลเพราะว่าเขาจนกว่าเพราะว่าเขาเอาเปรียบคนจนเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่าแต่ปรากฏว่ามีคนรวยในโบสถ์เนี่ยมีเงินเยอะไปดูถูกคนจนในโบสถ์แล้วก็ไปยกยกยอ christian ยกยอคนรวยที่ไม่ใช่ christian ยากอบก็บอกพูดตรงๆว่าโอ้ขนาดพี่น้องคุณคุณยังเอาเปรียบเลยและคนที่เอาเปรียบพี่น้องคุณคุณยังไปสรรเสริญยกยอ นั่นคือยากอบกำลังต่อว่า christian ที่รวยในโบสถ์ ที่เห็นคนค่าคุณเห็นคุณค่าคนรวยด้วยกันแม้คนรวยคนนั้นจะลบจะเขาเรียกว่าจะสบประมาทพระนามของพระเจ้าคุณก็ไม่เคยไปไปไปห้ามแต่คุณยังไปสุงสิงกับคนเหล่านั้น มากไปกว่านั้นเองคนรวยในโบสถ์ยังเอาเปรียบคนจนในโบสถ์ คือไม่ใช่แค่ดูถูกใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ในข้อบทที่สองบอกคุณดูถูกคนจน แต่ในข้อยากอบบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสี่ บอกว่าคนรวยเอาเปรียบคนจนในโบสถ์ด้วยนี่แน่ท่านผู้มั่งมี จงร้องไห้โอดครวญเพราะความวิบัติซึ่งจะเกิดกับท่านทรัพย์สมบัติของท่านผุพังไปแล้วและตัวแมลงก็กัดกินเสื้อผ้าของท่านทองและเงินของท่านก็เกิดสนิมและสนิมนั้นก็จะเป็นพยานหลักฐาน การกระทำของท่านและจะเผาผลาญเลือดเนื้อท่านดุจไฟท่านได้สัม ได้สัมสมสมบัติไว้สำหรับ อวสานกาลนี่แน่ค่าจ้างของคนจนที่เกี่ยวข้าวในนาของท่านซึ่งท่านได้ฉ้อโกงก็ร้องขึ้น คือยากอบพูดมากไปกว่านั้นบอกว่าหลายคนเนี่ยเป็นคนรวยมีคนจนในโบสถ์ไปทำงานแต่เขาไปเกี่ยวข้าวไปทำหลายสิ่งหลายอย่างคุณก็ไปเอาเปรียบเขาคุณก็ไปโกงเขา จึงมีผู้เชื่อหลายคนที่ที่อยู่นอกโบสถ์ก็ทุกข์พออยู่แล้วมีการข่มเหงพอกลับเข้ามาในโบสถ์แทนที่จะรับการหนุนใจปรากฏว่าทุกข์มากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะโบสถ์มันไม่ได้เป็นเหมือนบ้านไม่ได้เป็นเหมือนครอบครัวแต่เป็นเหมือนกลุ่มก้อนที่ถูกแบ่งกันตามสถานภาพทางสังคม คนสมัยนั้นการเอาเปรียบคนจนเป็นเรื่องปกติเหมือนสมัยนั้นทาสเนี่ยเป็นเรื่องปกติการจะเอาเปรียบคนจนจะโกงนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาทำกัน ดังนั้นเองยากอบจึงโมโหบอกว่าพระเจ้าอยู่ตรงไหนในชีวิตของคุณ แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการหนุนใจคนจนแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการต่อว่าคนรวยบอกว่าคุณต้องคิดใหม่นะแน่นอนมันมีความยากลำบากแต่เมื่อคุณคิดถูกต้องคุณจะมีความอดทนและบากบั่นคุณจะดำเนินชีวิตไปถึงจุดที่พระเจ้าเรียกคุณได้ เช้านี้จะฟังเป็นตอนสุดท้ายเรื่องมุมมองที่สร้างความบากบั่นอดทน พูดง่ายๆคือถ้าเรามีมุมมองที่ถูกต้องเราจะสามารถเผชิญความทุกข์ยากได้และเราเองจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เราได้ฟังไปในตอนที่แล้วว่ายากอบได้หนุนใจเรื่องแรกคือให้เห็นคุณค่าสิ่งที่ท่านมีอยู่ยากอบหนุนใจคนต่ำต้อย บอกว่าให้พี่น้องที่ต่ำต้อยโอ้อวดในการที่พระเจ้าทรงยกชูเขา คำว่าต่ำต้อยนี้เป็นเรื่องการขัดสนความขาดแคลนด้านอาหารด้านการเงิน เป็นคนจนเป็นคนลำบากเพราะไม่มีเงิน แล้วก็ถูกดูถูกถูกเอาเปรียบ ยากอบหนุนใจพี่น้องกลุ่มนี้บอกว่าให้ท่านโอ้อวดพระเจ้าในการที่พระเจ้าเชิดชูเขา พระเจ้าเชิดชูคนเหล่านี้อย่างไรถ้าเราอ่านพระคำยากอบตลอดทั้งเล่ม เราเราจะรู้ว่า คนที่มีความทุกข์ยากคนที่มีความลำบากในชีวิตเจอการต่อต้านเจอการข่มเหงคนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าคนรวย และส่งผลให้คนเหล่านี้ในที่สุดเขารับพระพรและอาจจะรับบำเหน็จในสวรรค์มากกว่า ทำให้พระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของคนเหล่านี้สร้างชีวิตภายในของคนเหล่านี้ได้มากกว่าคนรวย ความลำบาก จะทำให้เราวางใจพระเจ้ามากขึ้น ส่วนคนรวยเองไม่มีโอกาสแบบนี้โอ้เป็นน่าเสียดายมากนะคนรวยไม่มีโอกาสพึ่งพาพระเจ้าคนรวยไม่มีโอกาสที่ต้องอธิษฐานทุกวันเพราะอะไรเพราะเขามีมาก แต่คนจนยากอบบอกว่าคุณโอ้อวดพระเจ้านะพระเจ้ามีสิ่งดีมากมายที่สร้างชีวิตภายในของคุณ ยากอบหนุนใจว่าในทางพระเจ้าความยากลำบากที่ท่านเจอถ้าท่านตอบสนองอย่างถูกต้องท่านสามารถร่ำรวยในฝ่ายวิญญาณได้ท่านสามารถร่ำรวยสะสมบำเหน็จมากในอาณาจักรนิรันดร์ได้ คนต่ำต้อยจึงมีโอกาสมากกว่าที่จะคิดถึงพระเจ้าที่จะรับใช้พระเจ้าที่จะตอบสนองพระเจ้า ยากอบบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่านี่แน่ท่านที่พูดว่าวันนี้ยากอบกำลังพูดถึงคนรวยว่าคนรวยมีโอกาสทำบาปมากกว่าคนจน วันนี้หรือพรุ่งนี้จะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้นและจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่งและจะค้าขายได้กำไร แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของพรุ่งนี้ชีวิตของท่านจะเป็นเช่นใดเล่าท่านก็เป็นเหมือนเมฆหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไปแทนที่จะพูดว่า แทนแทนที่จะพูดเช่นนั้นท่านทั้งหลายควรจะพูดว่าถ้าพระองค์ ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะมีชีวิตอยู่และเราจะกระทำสิ่งนี้สิ่งนั้น ข้อสิบหกบอกว่าตามความจริงท่านทั้งหลายได้โอ้อวดและทะนงตนการโอ้อวดทุกอย่างถือเป็นความชั่ว เหตุฉะนั้นผู้ใดรู้ว่าดีและไม่กระทำก็จึงเป็นความบาปยากอบกำลังพูดถึงคนรวยคนรวยเวลาตื่นขึ้นมาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปทำธุรกิจที่นี่วันนี้จะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ และยากอบบอกว่าคนรวยมีแนวโน้มที่จะเย่อหยิ่งจองหอง คิดแต่ถึงแต่ตัวเองคิดแต่ถึง business และไม่ได้คิดถึงพี่น้องในโบสถ์และไม่ได้คิดถึงพระเจ้า ดังนั้นเองโดยสรุปยากอบหนุนใจบอกว่า ความทุกข์ของท่านคือโอกาสของพระเจ้า ความจำกัดของท่านจะเปิดโอกาสให้ท่านเห็นการการแหวกออกของทะเลแดงจะเปิดโอกาสให้ท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นดังนั้นเองถ้าท่านทุกข์ถ้าท่านจนชีวิตท่านตกต่ำชีวิตท่านท่านอยู่ตกอยู่ในหมวดคนที่ต่ำต้อยไม่มีอะไรจะอวดได้ยากอบบอกว่าอย่าคิดมาก มันเป็นโอกาสที่ท่านจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและพระเจ้าจะสร้างชีวิตของภัยความเชื่อของท่านมากขึ้น ต่อมายากอบได้ต่อว่าและหนุนใจคนจนเราดูข้อที่สองด้วยกัน ความมั่งคั่งด้านวัตถุเป็นสิ่งชั่วคราวอันนี้คือยากอบเตือนสติคนคนรวยแล้ว ข้อสิบบอกว่าคนมั่งมีจงโอ้อวดเมื่อตกต่ำ เพราะว่าเขาจะล่วงดุดดับไปเหมือนดุจดอกหญ้า ในข้อสิบยากอบได้พูดถึงผู้เชื่อที่ร่ำรวยและให้ข้อคิดบางอย่างยกตัวอย่างเช่นสิ่งแรกจงโอ้อวดพระเจ้าเมื่อตกต่ำคือถ้าวันหนึ่งเนี่ยความมั่งคั่งของท่านหายไป ความมั่นคงทางการเงินถูกทำให้สั่นคลอน ก็หวังว่าท่านยังจะโอ้อวดพระเจ้าได้ก็หวังว่าท่านยังเดินกับพระเจ้าอย่างเข้มแข็งมั่นคงก็หวังว่าท่านจะจะยังเชื่ออยู่ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับท่าน ท่านยังยอมให้พระเจ้าสร้างชีวิต คล้ายๆกำลังจะบอกว่าท่าทีและมุมมองคนที่ต่ำต้อยมีเรื่องความยากลำบากคนรวยควรจะมีด้วย เพราะวันหนึ่งอาจจะเกิดชีวิตพลิกผันท่านอาจจะไม่เหลืออะไรก็ได้ นั่นคือยากอบได้หนุนใจว่าจงโอ้อวดเมื่อท่านตกต่ำลง สิ่งที่สองยากอบบอกว่าความมั่นความมั่งคั่งเป็นสิ่งชั่วคราว วันหนึ่งเองมันก็จะคล้ายๆกับจะจะเหี่ยวเฉาไปดุจดอกหญ้าดุจดอกไม้ วันหนึ่งมันจะหายไปเพราะว่าความมั่งคั่งในโลกนี้มันไม่ได้ยั่งยืนวันหนึ่งมันจะสูญสูญสูญหายไปเราอาจจะตายจากโลกนี้ไปและเราเอามันไปไม่ได้หรือเราอาจจะยังไม่ตายแต่เราเจอปัญหาในชีวิต สิ่งมั่งคั่งอาจจะสูญหายไปเหมือนกับโยบที่มีประสบการณ์ที่เคยมีทุกอย่างและก็สูญหายไปหมดจงรู้ไว้ว่าสิ่งที่มีมันเป็นสิ่งชั่วคราว สิ่งที่สามที่ยากอบหนุนใจคือคนมั่งคั่งจะถูกทดลองเรื่องความหยิ่ง คือตอนที่มั่งคั่งก็จะโอ้อวดตัวเองจะโอ้อวดสิ่งที่มีฝากความวางใจไว้กับทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งยากอบได้หนุนใจว่าคุณมีโอกาสทำบาปเยอะ คุณมีโอกาสคิดถึงเห็นแก่ตัวเองเยอะ คุณมีโอกาสที่จะทิ้งพระเจ้าจะกดคนอื่นลง ยากอบกำลังสอนว่าความมั่งคั่งที่มีจงใช้เพื่อพระเจ้า อย่าให้ความมั่งคั่งที่มีมันใช้เรา อย่าให้รถมันใช้เรา อย่าให้บ้านที่เรามีมันทำให้เราเย่อหยิ่ง อย่าให้ให้เงินในแบงค์ที่เรามีเยอะๆทำให้เราเองจองหองและก็ไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า ตอนที่เราไม่ได้มีเงินมาก ก่อนเราขับรถเราใจฐานว่าขออย่าให้รถเสีย เดี๋ยวนี้หลายคนในโบสถ์ไม่ต้องอธิษฐานเรื่องนี้แล้วแต่ผมยังอธิษฐานอยู่ เพราะว่ารถผมเนี่ยเวลาสตาร์ทต้องสตาร์ทสองครั้ง ครั้งที่สองถึงติด รถรถรถผมเก่าแล้ว มีข้อข้อไม่ดีมากมาย แต่มีข้อดีอยู่คือต้องอธิษฐานทุกครั้งที่ขับ ตอนตอนที่เราเราเราไม่ค่อยมีเงินเราขับรถเก่า ก็อธิษฐานอย่าให้มันเสีย พอรถมันเสียก็อธิษฐานบอกขออย่าให้ค่าซ่อมแพง มีประสบการณ์นั้นใช่ไหมฮะ ขอบคุณพระเจ้าหลายคนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เอเมน <laughs> ใครยังมีอยู่ก็อธิษฐานต่อไป ตอนตอนไม่มีเงินมากก็อธิษฐานว่าขออย่าป่วย เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลที่อเมริกาแพง แต่พอเริ่มมีเงินมีความมั่นคง มีกำลังเพียงพอที่จะซื้อประกันสุขภาพ เราก็เลิกพึ่งพาพระเจ้าในเรื่องสุขภาพ มีหลายเรื่องที่เราเคยพึ่งพาพระเจ้าตอนที่เราต่ำต้อย แต่บอกตอนที่เราร่ำรวยตอนที่เรามีพร้อมเราก็ไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้ว เห็นด้วยไหมครับ นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ยากอบจึงบอกว่ารวยก็ดีนะสบาย แต่อาจจะห่างจากพระเจ้า จนก็ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยสบายตัว แต่มันก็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 ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องถ่อมใจตลอดเวลาในการพึ่งพาพระองค์ ยากอบจึงหนุนใจคนคนที่มั่งมีว่าให้กลับมาเดินกับพระเจ้า ให้ดำเนินชีวิตสะท้อนพระลักษณะและก็เป้าหมายของพระเจ้า มาดูอันที่สามผลที่เกิดขึ้น ข้อสิบสองบอกคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้มงกุฎแห่งชีวิต คำว่าเป็นสุขภาษาอังกฤษใช้คำว่า blessed แปลว่าพระพร พูดง่ายๆคือคนที่อดทนต่อต่อความทุกข์ยากลำบากเพราะเห็นแก่พระเจ้า ชีวิตเขาจะได้รับการรับรองจากพระเจ้า เขาจะเห็นพระพรแน่วันใดวันหนึ่ง มีคนบอกว่าวันนี้บอกว่าความสุขของนักเรียนคือรู้ว่าสอบผ่านตั้งแต่ยังไม่ได้สอบ เพราะรู้ว่าคะแนนเก็บมีเพียงพอ และก็รู้ล่วงหน้าว่าข้อสอบไม่ยาก เห็นด้วยไหมครับนักเรียน ความสุขของนักลงทุนคือรู้ว่าจะกำไรเพราะมีความเสี่ยงน้อย ความสุขของ christian คือรู้ว่ามีปัญหา แต่รู้ว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่เสมอ พระเจ้าเองมีทางออกให้กับเราเสมอ ถ้าเราตอบสนองอย่างถูกต้อง สิ่งที่น่ากลัวคือไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่น่ากลัวคือท่านตอบสนองผิดต่อปัญหา นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต christian พระพรจะมาถ้าท่านตอบสนองกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง พระพรจะมาถ้าท่านให้พระเจ้าก่อนแต่คิดถึงแต่ตัวเองก่อนคิดถึงแต่อนาคตตัวเองก่อนผมว่าสุดท้ายท่านก็จะไม่ได้อะไร หลายคนมีพระคัมภีร์ท่วมหัวแต่ดำเนินชีวิตแบบเห็นแก่ตัว ไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวมไม่ได้เห็นแก่พี่น้องไม่ได้เห็นแก่คริสตจักรคือมีแต่ฉันเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนในการรับใช้ไม่ได้มีส่วนในการทำสิ่งต่างๆนานาสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดคือคนที่ไม่ได้ให้เลือกพระเจ้าก่อน นั่นคือหลักการของพระคัมภีร์ ต่อมาบอกว่าจะได้มงกุฎแห่งชีวิต มีความเห็นของนักวิชาการบอกว่ามงกุฎแห่งชีวิตจะเป็นรางวัลพิเศษ ที่จะมอบให้กับคนที่ถูกข่มเหงหรือทุกข์ยากลำบากแต่ไม่ได้ทิ้งชีวิตในการติดตามพระเจ้า วิวรณ์บทที่สองข้อเก้าถึงสิบ เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทุกข์ลำบากและยากจนและรู้เรื่องใส่ร้ายของคนเหล่านั้นที่กล่าวว่าท่านเป็นพวกยิวและหาได้เป็นไม่ฟังแล้วจะงงหน่อยแต่พวกแต่พวกเขาเป็นธรรมศาลาของซาตานอย่ากลัวความทุกข์ทรมานซึ่งเจ้าจะได้รับนั้นนี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อจะลองใจเจ้าและเจ้าทั้งหลายจะรับความทุกข์ทรมานถึงสิบวันแต่เจ้าจงมีความมั่นคงอยู่ตราบเท่าวันตายเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้กับเจ้าเหมือนเหมือนเป็นเป็นรางวัลพิเศษ ที่ที่ท่านทนทุกข์แต่ท่านยังรับใช้ท่านทนทุกข์ท่านยังมาโบสถ์ท่านทนทุกข์ท่านยังยืนหยัดในความเชื่อสุดท้ายจะมีมงกุฎ บางคนเอาไปทำไมอันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำไมแต่พระเจ้าเตรียมให้แสดงว่าเป็นสิ่งดีและเป็นสิ่งที่มีค่า จะเมื่อเช้าบางคนดูประกวดนางงามอยู่ อะไรนะ Miss Universe Thailand คนก็ต้องการมงกุฎใช่ไหมมงกุฎมันเหมือนกับมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนอะพูดง่ายๆถ้าถ้าเป็นมงกุฎในบ้านเรานะแสดงว่าเป็นคนมีมีสิทธิอำนาจ เป็นเป็นคนที่ มีชื่อเสียงแต่มงกุฎแห่งชีวิตจะถูกมอบให้ มีผู้หญิงคนหนึ่งยากจนมาก ได้ไข่มาฟองหนึ่ง และด้วยความดีใจ จึงไปเรียกสามีและลูกมา รู้ไหมแม่ได้อะไรวันนี้แม่ได้ไข่ไก่มาฟองหนึ่ง เราจะไม่ต้องทุกข์ยากและยากจนอีกต่อไป ดูสิ ไข่ฟองนี้นะ เราจะไม่กินไข่ฟองนี้หรอก เราจะไปให้ข้างบ้านที่มีแม่ไก่เราจะให้มันช่วยฟักไข่ไข่ ในไม่ช้าเดี๋ยวเราจะมีลูกไก่หนึ่งตัวในบ้านของเรา และสุดท้ายมันจะกลายเป็นแม่ไก่ แต่เราจะไม่กินแม่ไก่นี้นะ เราจะให้มันไข่ทุกวัน แล้วเราจะได้ไข่แต่ละวันเยอะนะแต่เราก็จะไม่กินไข่เราจะเอาไข่ไปฟักต่อสุดท้ายเราจะมีฟาร์มไก่ และแน่นอนว่าเราจะไม่กินทั้งไก่และเราจะไม่กินทั้งไข่ของเรา เราจะเอาไก่เนี่ยไปขายเอาไข่ไปขายได้เงินมาเยอะๆ และสุดท้ายเนี่ยเราจะไปซื้อลูกวัวสักตัวหนึ่ง เราจะเลี้ยงลูกวัวให้โตจนกลายเป็นแม่วัว และแน่นอนว่าเราจะไม่กินแม่วัวของเรา เราก็จะเอาไปผสมพันธุ์จนกลายมีลูกเยอะๆสุดท้ายเราจะมีทั้งฟาร์มวัวและมีทั้งฟาร์มไก่ จากนั้นเองเราจะขายทั้งฟาร์มวัวและฟาร์มไก่เราคงมีเงินเยอะแล้วเราจะไปซื้อที่ดินแล้วเราจะปลูกบ้านแล้วเราจะขายบ้านทำบ้านจัดสรรจดทะเบียนแล้วเอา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 ธุรกิจเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ วันนั้นเราจะมีเงินค่อนข้างเยอะมากจากนั้นเองเราก็ขายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วเรามีเงินแม่ก็บอกว่าเราจะไปทำอะไรต่อมากมายพูดง่ายๆคือไข่ใบเดียวเนี่ยคือคือจินตนาการได้จนถึงแบบ แบบจนกลายเป็นมหาเศรษฐี เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ christian มีพระเจ้าแต่แต่นึกไม่ออกเลยว่าข้างหน้าจะมีอะไร เป็นเรื่องที่น่าเศร้าว่าเรามีพระเจ้าแบบโอ้ นึกนึกไม่ออกว่าจะมีอนาคตได้อย่างไรกับพระเจ้า ผู้หญิงคนนี้มีแค่ไข่ใบเดียวฝันจนกลายเป็นเศรษฐีพันล้านมีตลาดเข้าหลักทรัพย์แต่เรามีพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างทุกสิ่ง คือฝันแค่อยู่แค่เพื่อตัวเองเท่านั้นผมว่ามันค่อนค่อนข้างค่อนข้าง สะท้อนว่าเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆวันนี้เองท่านควรจะมีความฝันกับพระเจ้าว่าเมื่อท่านมีพระเจ้าแล้ว ชีวิตท่านจะไปยังไงต่อ ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีแค่ไข่ไก่เขามีความคิดแง่บวกได้จนถึงถึงความร่ำรวยที่จะมาถึง ท่านมีพระเจ้าท่านควรคิดใหญ่กว่าผู้หญิงคนนั้น มุมมองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน ใช้สิ่งที่มีอยู่โอ้อวดพระเจ้ายกพระเจ้าแล้วรับใช้พระเจ้าเอเมนไหมครับ ให้หลายท่านขอบคุณพระเจ้าด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้พี่น้องที่อาจจะเจอปัญหาและท่านไม่รู้ว่าท่านจะเห็นอนาคตได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเป็นความยากลำบากในชีวิตเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันถูกกดดัน เวลามันก็เร่งเข้ามาและยังหาคำตอบไม่ได้ ให้เป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นสิครับที่ที่เหมือนมีไข่ไก่แค่ฟองเดียวแต่สามารถเห็นอนาคตของตัวเองอย่างทะลุทะลวงว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นมากมายตามมา ท่านมีพระเยซูมีกางเขนมองให้มันทะลุสิครับว่า ตราบใดที่ยังยึดกางเขนไว้ตราบใดที่ยังยึดการทรงเรียกไว้ อนาคตที่สดใสจะตามมา เราจะเริ่มมีไก่เราจะเริ่มมีฟาร์มไก่เราจะเริ่มมีลูกวัวเราจะเริ่มมีฟาร์มวัวเราจะเริ่มมั่งคั่งในฝ่ายวิญญาณเราจะเริ่มสะสมบำเหน็จในสวรรค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝันกับพระเจ้าตามหลักการของพระเจ้าเพื่อชีวิตท่านจะไม่หลงไปจากทางของพระองค์ ขอพระเจ้าหนุนใจเราให้เรามีกำลังมีความมุมานะมีความอดทนมีความพยายามที่จะไปข้างหน้าเพราะรู้ว่าการเดินกับพระเจ้าไม่ได้มีอะไรสูญเปล่า แต่มีสิ่งดีมากมายรอคอยเราอยู่จงมีความหวังในพระองค์ ขอพระเจ้าเองอวยพรผู้ฟังทุกคนให้มีกำลังที่มาจากพระเจ้าและเดินกับพระเจ้าอย่างสุดใจ และขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ